สวัสดีครับผมกีตาร์นะครับ ก็วันนี้ผมมาอธิบายเรื่องเครื่อง Wii ตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ ผมทำโปรแกรมใหม่นะครับนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ผมจะลงเกมอย่างเดียวนะครับ จะไม่มี Emulator เลยนะครับนะครับ ก็ผม นี่คือเกมทั้งหมดที่ผมลงไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเกมครับ อันนี้เป็นในบล็อกของของความจุของในตัวเครื่องนะครับ ผมจะเหลือพื้นที่ในเครื่องไว้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่าบล็อกนะครับ นะครับ ถ้าหากเอาร้อยคูณเข้าไปก็ประมาณ มันก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าๆนะครับ ก็คือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าเมกนั่นแหละครับ ก็คือก็คือเมกเมกนิดเมกนิดนึงนะครับเกือบสองเมกนะครับนะครับคือผมเหลือไว้ในเครื่องให้เพื่อเอาไว้ save นะครับ จริงๆแล้วการพื้นที่การ save เนี่ยจะใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยนะครับ ใช้แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า บล็อกเองครับแค่แค่นิดเดียวนิดเดียวเองนะครับนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ตัวนี้ผมลงเกมอะไรไปบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับมีคนหลายท่านหลายท่านนะครับ มักจะถามว่า Emulator ไม่ได้ใช้นะครับ จะลบออกได้ไหมนะครับ ก็อยากได้ให้มันเกมให้ไม่มีเกมไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยทำให้นะครับ นะครับ แต่ผมยังเหลือโปรแกรมหลักไว้อยู่นะครับ ก็คือโปรแกรมอ่านแผ่นนะครับ กับโปรแกรมเล่น ยู เอส บี นะครับ อันนี้ผมยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับ เพราะยังไงคุณยังเล่นแผ่นได้อยู่ ยังเล่น ยู เอส บี ได้อยู่ นอกจากสองอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ยังเล่นเกมอีกด้วยนะครับ เกมในเครื่อง ในกรณีที่ขาดใคร ไม่ต้องการที่จะเล่นเกมใน ยู เอส บี ก็สามารถเล่นเกมในเครื่องได้นะครับ ก็ผมลงเกมไว้นะครับ ประมาณ สิบสอง เกมนะครับ มีเกมไพ่นะครับ Bomberman นะครับ Gradius Final Fantasy นะครับตอนนี้ผมเป็นมันมันน่าจะเป็นภาคแยกจากภาคสี่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าภาคไหนนะครับ แล้วก็มีแส้นะครับ อันนี้เป็น สามสองหนึ่ง นะครับ เป็นเกมรวมนะครับ เป็น เหมือนประมาณว่าเกม อ่าลองเข้าไปเล่นดูครับ ผมว่าเกมมันน่ารักดีนะครับ แล้วก็เป็น ดี ไอ วาย Mario นะครับ Adventure นะครับ Adventure Island นะครับ ก็เหมือนของเครื่อง อ่าภาพค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เป็นเกม อะไรนะที่เป็นคนติดเกาะคอยคอยหาหอยอะไรประมาณนี้ครับ คอยจับผิดเหมือนประมาณเกมจับผิดนะครับ นะครับ แต่ว่าเราเขาจะให้เราหาเอาหาของตามที่เขากำหนดมานะครับ เดี๋ยวดูอีกหน้าหนึ่งครับ ผมย้ายไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อมาครับ เกมนี้นะครับอ่า เกมอะไรวะ เกมเกมอะไรนึก จำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน เข้าไปดูก่อนนะครับ เกมอะไรครับ อ๋อ เป็นเกมรถถังนะครับตะลุยด่านนะครับ สนุกดีครับ สนุกดีนะครับ จากปกติที่เราจะเล่นแบบเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งวิ่งไปนะครับ ก็เป็นรถถังคอยไล่ยิงเขาแทนนะครับ คล้ายๆกับ Battle Slam ครับ แต่ว่าเป็นการขับรถถังอย่างเดียวเลยนะครับ Harvest Moon นะครับ Harvest Moon ภาคนี้นะครับ จะคล้ายกับ Mario Puppet นะครับ ที่เป็นเป็นฉากการ์ตูนนะครับ แล้วก็เกมสุดฮิตเลยนะครับ Dogman นะครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากจะให้ลงอีกเกมหนึ่งมันก็ลงได้นะครับ แต่ว่าผมว่าผมเก็บพื้นที่ไว้ save ดีกว่านะครับ Homebrew ยังอยู่นะครับ ผมยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับ เอาไว้เล่นโปรแกรมอื่นได้นะครับ ส่วนโปรแกรมพวกนี้มันเป็นเนี่ยหนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยมันเป็นโปรแกรมหลักของเครื่องนะครับ มันไม่สามารถลบออกได้นะครับ ผมก็เอามารวมไว้หน้านี้นะครับ ก็จะได้ดูง่ายๆนะครับ ครับก็นะครับ เดี๋ยวใครสนใจนะครับ อ่าลองทักเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมมีมีอยู่ ผมมีอยู่ประมาณสองสามเครื่องนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมนั่งทำใหม่ให้วันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ